สวัสดีครับผม วันนี้เราก็ออกกันเช้ามืดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอทีมงานปาจีนนะครับ SNPC กำลังมากันนะครับ ก็เราจะเดินทางไปนครสวรรค์นะครับ ร่วมทริปกฐินนะครับ กับทางพี่โอ๊ตและก็ทางรีเบลสระบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกันเลยครับล้อหมุนตีซีครับผม โรทูนครสวรรค์ ครับวันนี้เราก็มาถึงที่ปั๊มปตท ท่าวุ้งนะครับลพบุรี
จริงแน่นอนเลย
ครับอันนี้ทีมงาน SNPC นะครับ วันนี้เราไปไหนกันครับพี่
ไปนครสวรรค์จ้ะ
วันนี้เราจะไปทริปนะครับ กฐินสามัคคีที่นครสวรรค์นะครับ กับทีมงานเดวิโรสนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราไปกับชุดพี่โอ๊ตนะครับ แฟตบอยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่ นครสวรรค์กันนะครับสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาถึงวัดราชบำรุงธรรมนะครับท่าตะโกครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับผม ก็วันนี้ซีเนียร์ไรเดอร์ปาจีนนะครับ ก็มาร่วมกับพี่โอ๊ตเดวิโรสนะครับ เราเข้าไปดูบรรยากาศกันนะครับ ครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่โอ๊ตครับ
อยู่วัดอะไร วัดราชบำรุงธรรม
ครับผมก็วันนี้พี่โอ๊ตนะครับก็พามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะครับ
อนุโมทนาสาธุครับผม
ขอบคุณมากครับผมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรข้างในกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็ระหว่างเราเดินทางกลับนะครับ แล้วก็แวะวัดเขาจระเข้นะครับ จังหวัดลพบุรีครับผม สวยงามมากเลย อันนี้เรามากันสองลำนะครับ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์
รัชกาลที่หนึ่ง
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นะครับ
เอามาคนละ7 เหรียญ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในวัดเขาจระเข้นะครับ เรามีโอกาสแวะผ่านมานะครับ ภายในวัดก็ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ อันนี้เป็นขากลับนะครับ เรากำลังจะเดินทางจากนครสวรรค์กลับปราจีนบุรีครับ ก็มีโอกาสแวะผ่านมานะครับสักการะบูชากันนะครับ